ครับวันนี้ ได้มาห่อข้าวต้ม เตรียมงาน อยู่ที่สำนักแม่ชี กกกระพุ่ง บ้านแวงครับ ก็มา เบิ่งน้ำตกนะครับน้ำตก แต่ว่าสำนักแม่ชีมันถือว่าทับเต่าง่อยเท่า ทำเต่า ทำเต่าทองครับว่าผิด ทำเต่าทองมีเต่าทองพร้อมเลยครับวันนี้มีน้ำตกพร้อมแล้วพา พี่น้องไปเบิ่งน้ำตก ทำกกพุ่ง ครับเบิ่ง เต่า ธรรมชาติ ร่มรื่นครับเย็นสบายนะครับนี่น้ำตกครับ เบิ่งเต้าครับบัดนี้ ไปเบิ่งเต่าทองก่อน นี่ครับเต่าทอง นี่คือเต่าทอง สำนักไม่ถ้ำเต่าทอง บางคนว่า วัดกกกระพุ่งบางคนว่าสำนักไม่ชี้กกกระพุ่ง ตัวนี้เต่าทองนะ หลายปีแล้วครับอยู่นี้ก็ ก็แต่มีพระจำพรรษานะเห็นว่าเป็นสำนักไม่ชี้ น้ำตกงามครับสวยงาม ครับอยู่หลุมนี่ก็มี อ่า เขาปฏิบัติธรรมครับธรรมนี้ครับมีมองปฏิบัติธรรมครับนี่ ครับบันไดลงนะครับขั้นไดลง ลงธรรม ไดลงครับ ข้างในถ้ำ ฤดูฝนจะมีน้ำตกแล้วครับ ดังนั้นพี่น้องที่เป็นญาติธรรมนะครับ จะมา ปฏิบัติธรรมก็ขอเชิญครับ สำนักแม่ชี ถ้ำเต่าทอง บ้านแวงครับบ้านแวง เขตพื้นที่ของหมู่สาม ขอ แจ้งให้พี่น้องเฮานะ รับรู้รับทราบว่ามี น้ำตก ในพื้นที่แห่งนี้